หอยตะโกรมกรามขาว หรือหอยนางรมพันธุ์ใหญ่นะครับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่นิยมของผู้บริโภคและก็ได้ยินชื่อ กิตติศัพท์ความอร่อยของหอยนางรม พันธุ์ใหญ่เนี่ยมานานนะครับ หอยนางรมพันธุ์ใหญ่เนี่ยเราบริโภคกันมา ทั้งในระดับภัตตาคารห้องอาหารต่างๆนะครับ เดิมนั้นนะครับก็ผู้เลี้ยงก็จะไปใช้วิธีล่อหอยจากธรรมชาติมาเพื่อทำการเลี้ยงนะครับ แต่วันนี้มีข่าวดีครับ กรมประมงสามารถที่จะเพาะพันธุ์หอยตะโกรมกรามขาวหรือหอยนางรมพันธุ์ใหญ่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็สามารถที่จะเพาะพันธุ์และก็อนุบาลจนกระทั่งหอยเนี่ย มีการเจริญเติบโตที่ดี แล้วก็นำไปอนุบาลต่อในบ่อดินนะครับ เสร็จแล้วจากขนาดหนึ่งเซนกลายเป็นขนาดเหรียญบาทนะครับ ก็พร้อมที่จะจำหน่ายให้กับเกษตรกรผู้ที่มีอาชีพเพาะเลี้ยงหอยนางรมพันธุ์ใหญ่นะครับ เสียงตอบรับจากผู้ที่นำไปเลี้ยงแล้วขณะนี้นะครับ พบว่ามีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีมากนะครับ จากการเก็บข้อมูลของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งประจวบคีรีขันธ์เนี่ยพบว่า อนาคตของ การที่จะเพาะพันธุ์เพื่อจะจำหน่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถกระทำได้อย่างมั่นใจและก็ให้ผลผลิตที่ดีนะครับเช่นกับที่เราทดลองเพื่อจะเก็บข้อมูลมาประชาสัมพันธ์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นที่ยืนยันได้นะครับ โดยว่ากรมประมงสามารถที่จะเพาะพันธุ์ ลูกพันธุ์หอยตะโกรมกรามขาวหรือหอยนางรมพันธุ์ใหญ่ให้กับพี่น้องเกษตรกร นำไปเลี้ยงนะครับนำไปเกาะติดหลักและก็เลี้ยง ได้อย่างแน่นอนนะครับ เป็นธุรกิจที่สร้างผลกำไรให้อย่างชัดเจน และก็ขอเชิญชวนว่าท่านที่สนใจนะครับ ขอเชิญ ติดต่อซื้อพันธุ์ลูกพันธุ์นะครับ ได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งประจวบคีรีขันธ์ครับ ขอบพระคุณครับ
หากเอ่ยถึงหอยตะโกรมกรามขาว หลายท่านอาจจะไม่รู้จัก และสงสัยว่าหน้าตาเป็นอย่างไร แต่หากเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า หอยนางรม ก็ต้องร้องอ๋อ ภาพหอยสองฝา ตัวใหญ่ เนื้อแน่น สีขาว หวาน นุ่ม นำไปกินสดๆ แกล้มคู่มะนาว ใบกระถิน หอมเจียว กระเทียม น้ำพริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ด ใครที่เคยลิ้มลอง รับรองติดใจทั้งคนไทยและต่างชาติ ทำให้หอยตะโกรมกรามขาว หรือหอยนางรมพันธุ์ใหญ่ เป็นที่นิยมของตลาดจนกลายเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงเป็นจำนวนมาก ในประเทศไทยมีพันธุ์หอยนางรมตามธรรมชาติอยู่หลายชนิด แต่ที่นิยมนำมาเลี้ยงเพื่อบริโภคแบ่งเป็นสองประเภทได้แก่ หนึ่ง หอยนางรมพันธุ์เล็ก ซึ่งมีชื่อเรียกตามพื้นบ้านว่าหอยปากจีบ หอยเจาะ หรือหอยอีรม พบมากแถบชายฝั่งทะเลของประเทศไทยทางภาคตะวันออก ได้แก่ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด สอง หอยนางรมพันธุ์ใหญ่ ได้แก่ หอยตะโกรมกรามขาว และหอยตะโกรมกรามดำ พบมากในทะเลฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน เช่น สุราษฎร์ธานี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงา หอยตะโกรมกรามขาว เป็นหอยนางรมพันธุ์ใหญ่ ที่มีรสชาติอร่อย และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง จึงเป็นที่นิยมบริโภค การเพาะเลี้ยงหอยตะโกรมกรามขาว เกษตรกรจะล่อลูกหอยในธรรมชาติ โดยใช้วัสดุต่างๆ เช่น หลักไม้ ท่อซีเมนต์ กระเบื้อง จากนั้นนำไปเลี้ยงในทะเล เพื่ออาศัยกินแพลงก์ตอนเป็นอาหาร ปัจจุบันเกษตรกรที่เลี้ยงหอยตะโกรมกรามขาว ประสบปัญหาลูกหอยจากธรรมชาติหายากขึ้น อีกทั้งสภาพภูมิอากาศและคุณภาพน้ำมีความเปลี่ยนแปลงไม่สามารถควบคุมได้ ส่งผลให้เกษตรกรได้ผลผลิตน้อยลง ไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาด กรมประมงตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงเร่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการหาแนวทางการเพิ่มผลผลิตเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ให้กับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงหอยตะโกรมกรามขาวให้มีผลผลิตที่มีคุณภาพและเพียงพอต่อความต้องการของตลาด
จากนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ดรเฉลิมชัยศรีอ่อน สั่งการให้กรมประมงเนี่ยนะครับพัฒนางานวิจัยที่สามารถที่จะ ต่อยอดลงไปสู่ในภาคของการผลิตจริงได้นะครับก็หมายความว่าเป็นงานวิจัยจากหิ้งสู่ห้างนะครับเกษตรกรสามารถที่จะนำผลงานวิจัยเหล่านี้ไป ใช้ได้จริง และก็สร้างอาชีพสร้างผลกำไรได้จริงนะครับการวิจัย การเพาะพันธุ์หอยนางรมพันธุ์ใหญ่หรือหอยตะโกรมกรามขาวที่เกษตรกรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยนิยมเลี้ยงกันอยู่นะครับปัจจุบันนี้กรมประมงสามารถที่จะทำงานวิจัยได้สำเร็จ และก็สามารถที่จะ นำงานวิจัยนี้ถ่ายทอดลงไปสู่การผลิตจริงได้นะครับ
กรมประมง โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง ประจวบคีรีขันธ์ ได้เริ่มศึกษาการเพาะพันธุ์หอยตะโกรมกรามขาว เพาะฟักอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันกรมประมงสามารถดำเนินการเพาะพันธุ์และอนุบาลลูกหอยตะโกรมกรามขาว ตั้งแต่ระยะวัยอ่อนจนถึงขนาดตัวเต็มวัย และสามารถส่งต่อให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงต่อในบ่อดิน หรือทะเลได้สำเร็จรวมไปถึงพัฒนาเทคนิคการเลี้ยงทั้งในทะเลและในบ่อดิน เพื่อเป็นการส่งเสริมการเลี้ยงให้กับเกษตรกร ให้สามารถเพิ่มผลผลิตและมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ขั้นตอนแรกของการเพาะหอยตะโกรมกรามขาวคือ โรงเพาะฟักต้องมีความสะอาด ทางเข้าต้องมีน้ำผสมคลอรีน ล้างเท้าก่อนเข้าโรงเพาะ ถังอนุบาลลูกหอย และอุปกรณ์ต่างๆ หลังการใช้งาน ต้องล้างทำความสะอาดด้วยคลอรีน ความเข้มข้น หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม และผึ่งไว้ให้แห้งอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อฆ่าเชื้อโรคต่างๆ และก่อนนำไปใช้งาน ต้องล้างด้วยน้ำจืดอีกครั้ง ส่วนน้ำทะเลที่ใช้อนุบาลลูกหอย ต้องมีความเค็มประมาณ ยี่สิบห้า พี พี ที และผ่านการตกตะกอนก่อนเข้าโรงเพาะ หลังจากนั้นจึงกรองด้วยถุงกรองขนาดตา หนึ่ง ไมโครเมตร และฆ่าเชื้อด้วยแสงอัลตราไวโอเลตก่อนนำมาใช้อนุบาลลูกหอย การคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ ใช้พ่อแม่พันธุ์หอยตะโกรมกรามขาว จากอ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเลือกหอยที่มีขนาดความยาวเปลือกมากกว่า สิบ เซนติเมตรขึ้นไป มาล้างทำความสะอาด เปลือกนอกด้วยคลอรีน สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนำมาเพาะพันธุ์ การเตรียมอาหารมีชีวิตที่ใช้สำหรับการอนุบาลลูกหอยจะใช้แพลงก์ตอนพืช นำพ่อแม่พันธุ์หอยมากระตุ้นด้วยวิธีสลับอุณหภูมิ ให้มีการปล่อยเซลล์สืบพันธุ์ในถังเพาะพันธุ์ ระหว่างการเพาะพันธุ์หมั่นคอยสังเกตพฤติกรรมของหอย เมื่อพบว่าหอยมีการปล่อยเซลล์สืบพันธุ์ จะจับแยกออกจากถังเพาะ แล้วนำมาใส่ในบีกเกอร์ใบละหนึ่งตัว หลังจากนั้นนำสเปิร์มและไข่มาผสมกันจากนั้นจึงนำไปเพาะฟักในถังเพาะฟัก โดยจะมีการสุ่มตรวจความสมบูรณ์ และการพัฒนาของไข่ เป็นระยะจนกระทั่งเป็นลูกหอย เมื่อลูกหอยมีการพัฒนาเข้าสู่ระยะดีเชฟ นำลูกหอยมาอนุบาลในถังไฟเบอร์กลาสที่มีความหนาแน่น ห้า ตัวต่อมิลลิลิตร ให้อาหารเป็นแพลงก์ตอนพืชสาหร่ายเซลล์เดียววันละสองมื้อเช้าเย็น เปลี่ยนถ่ายน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกสองวัน และตรวจสภาพของลูกหอยด้วยกล้องจุลทรรศน์ทุกระยะ ลูกหอยจะพัฒนาเป็นระยะว่ายล่องลอยอยู่ในมวลน้ำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสาม วัน จึงสร้างเท้าขึ้นมาและพร้อมลงสู่พื้นเพื่อหาที่ยึดเกาะ ระยะนี้จึงเปลี่ยนระบบการอนุบาลมาเลี้ยงในระบบน้ำหมุนเวียนแบบดาวโฟลว์ โดยใช้เปลือกหอยป่นรองไว้ที่ภาชนะอนุบาลลูกหอยเพื่อให้ลูกหอยเกาะติด ระยะนี้จะเพิ่มแพลงก์ตอนพืชเป็นอาหารจากสองชนิดเป็นสามชนิด โดยให้วันละสองมื้อเช้าเย็นตามเดิม เมื่อลูกหอยมีขนาดโตกว่าเปลือกหอยป่น จึงคัดขนาดแยกออกจากเปลือกหอยป่นชิ้นที่ลูกหอยไม่ได้เกาะติด ซึ่งจะได้ลูกหอยเป็นตัวเดี่ยวๆ อนุบาลต่อจนได้ขนาดหนึ่งมิลลิเมตร จึงนำออกไปอนุบาลนอกโรงเพาะ เมื่ออนุบาลลูกหอยในโรงเพาะฟักได้ขนาดประมาณหนึ่งมิลลิเมตรแล้ว จึงนำออกมาอนุบาลต่อในระบบน้ำผุด หรือ Upwelling โดยมีทั้งการอนุบาลในระบบบ่อซีเมนต์ หรือการติดตั้งระบบอนุบาลบนคันบ่อดิน โดยใช้น้ำที่สูบขึ้นมาจากบ่อดินมาอนุบาลลูกหอย เพื่อใช้อาหารธรรมชาติที่มีอยู่ในบ่อดิน การอนุบาลวิธีนี้เพื่อประหยัดต้นทุนการอนุบาลที่ต้องใช้หัวเชื้อแพลงก์ตอนพืชจากห้องปฏิบัติการ เกษตรกรสามารถนำไปใช้เป็นต้นแบบการอนุบาลในฟาร์มของเกษตรกรได้ การตรวจคุณภาพลูกหอยและการขนส่ง ก่อนการจำหน่ายลูกหอย จะทำการคัดขนาดลูกหอยให้สม่ำเสมอ รวมถึงตรวจสอบคุณภาพความแข็งแรง สุ่มตรวจสอบเชื้ออย่างสม่ำเสมอ เมื่อได้ลูกหอยที่มีคุณภาพ ทางศูนย์จะทำการบรรจุกล่อง ลดอุณหภูมิเพื่อส่งต่อให้กับเกษตรกรนำไปเลี้ยงยังฟาร์มต่อไป สำหรับขั้นตอนการเลี้ยงหอยตะโกรมกรามขาว เกษตรกรจะนำลูกพันธุ์หอยที่ได้จากโรงเพาะฟักขนาดประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนติเมตร มาอนุบาลในบ่อดิน โดยใช้การอนุบาลในตะกร้า หรือกระชังที่ลอยอยู่ในบ่อดิน อนุบาลจนได้ขนาดที่สามารถนำมาติดเชือกแขวน ติดหลอดซีเมนต์ หรือใส่ในวัสดุอื่นๆ เพื่อนำไปเลี้ยงต่อในทะเล หรือเลี้ยงในบ่อดินจนได้ขนาดตลาด ใช้ระยะเวลาการเลี้ยง แปดถึงสิบ เดือน
ลูกหอยจาก ศูนย์ประจวบ ขนาด ห้ามิลลิเมตรนะครับ มาใส่ตะกร้าในการอนุบาลก่อนช่วงแรกใส่ตะกร้ารูเล็ก
ตลาดหอยนางรมเนี่ย เฉพาะในประเทศนี่ก็ไม่พอนะครับ หอยนี้ผมบอกเลยนะครับได้นำส่งไปถึงประเทศลาวแล้วด้วยนะครับหอยของศูนย์วิจัยเนี่ยแล้วก็ตอนช่วงปีใหม่ ตอนนี้ออเดอร์ยิ่งสงกรานต์เนี่ยเขาจำนวนเท่าไหร่เขารับไม่จำกัดเลยครับแต่อยู่ที่เราอาจจะผลิต